โอเคก็ต้องขออนุญาตการสวัสดีคนไทยที่หายใจดอยจิงเก้ลเราใส่กันทุกคนทุกท่านกันด้วย เรากันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันกับผมเราอาคูในที่เคยซึ่งวันนี้เราจะทำอะไรกันซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนอ่าฟาร์มเลเวลนะครับผมนะฉบับผู้เล่นที่เลเวลเยอะๆแล้วนั่นเองนะครับเลเวลสองร้อยบวกอะไรประมาณนี้เหมือนผมนี่แหละอ่ะ ซึ่งผมมีสองวิธีนั่นก็คือ เอ เอฟ เค กับลงเอง ซึ่ง เอ เอฟ เค เนี่ย ประสิทธิภาพจะสูงกว่านะครับผมนะแต่คุณภาพเนี่ยจะสู้ทางด้านของการลงเองไม่ได้นั่นเองโอเค <coughs> ซึ่งตามตรงแล้วเนี่ยผมอ่านไปแล้วนะครับหนึ่งคลิปเมื่อคืนแต่ว่า มันไม่ถูกใจผมอ่ะมันรู้สึกแบบ มันรู้สึกแบบผมอธิบายไม่เข้าใจก็เลยแบบ อ่ะไม่เป็นไรอ่านใหม่ก็แล้วกัน พอดีเลยจะได้มาขอพรเอาโทนี่สตาร์กด้วยพอดีว่าเมื่อคืนเนี่ยที่ผมขอทำคลิปไปเนี่ยผมขอพรเป็นทางด้านของ อ่า เออเนี่ยได้มาเป็นทางด้านของโจโจ้ ไม่ใช่โจโจ้ดิโจทาโร่เออน่าใช่นะอืมใช่ไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่า ซึ่ง เลเวลผมเนี่ยใกล้จะสองร้อยแปดสิบสามแล้วอ่ะซึ่งลงอีกรอบเดียวก็จะเลเวลสองร้อยแปดสิบสามก็จะสามารถขอพรได้โทนี่สตาร์กแล้วแหละอ่ะ ซึ่งผมก็จะมาสอนฟาร์มเลเวลสำหรับผู้เล่นที่เลเวลเยอะๆนั่นแหละ ซึ่งอย่างแรกเลยที่ต้องมีเลยก็คือ วันไหนก็ได้ครับที่มันมี อี เอ็กซ์ พี คูณสองครับ ถ้าวันไหนที่ อี เอ็กซ์ พี คูณสองมาให้ฟาร์มวันนั้นแหละครับแต่ถ้าวันไหนไม่มาก็ไปฟาร์ม Infinite เอ เอฟ เค Infinite ก็ได้นะแบบนั้นมันจะคุ้มกว่าได้ตัว อี เอ็กซ์ พี อะไรประมาณนี้แต่ถ้าวันไหนที่ อี เอ็กซ์ พี คูณสองมาแนะนำว่าลง story แบบ อี เอ็กซ์ หรือไม่ก็ เอ เอฟ เค ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาสอนแบบ เอ เอฟ เค นะอ้าว เพราะว่าเดี๋ยวมันเสียเวลา <coughs> โอเคขอแนะนำเสียงผมด้วยนะเสียงผมไม่ค่อยดีนะอืมใช่ โอเคซึ่งเซตที่ผมจะเอาไปลงเนี่ยก็จะเป็นเซตนี้นะครับผมนะเซตตามนี้เลยนะอันที่จริงไม่จำเป็นต้องมีเหมือนผมกันนะนะเออเออถ้าให้พูดตรงๆก็คือมีแค่ตัวหกดาวง่ายๆก็ผ่านแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็น story ยี่สิบสองแบบ อี เอ็กซ์ นั่นแหละซึ่งแต่ว่าสำหรับผมนะผมเป็นคนที่ขี้เกียจนะครับผมนะต้องใช้คำว่าผมเป็นคนที่ขี้เกียจนั่นเองผมก็เลยจะเน้นเอาความสะดวกสบายของตัวผมไปเองนะครับผมนะนั่นนั่นก็คือผมจะจัด damage ไปแบบเต็มๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้นเกมเนี่ยผมจะเล่นแบบชิวๆมากๆผมจะฟาร์มจนกว่าแบบตังค์ผมจะพอใจแล้วค่อยมาอัพตัวก็ได้ประมาณนั้นนะครับผมนะโอเค ซึ่ง story ที่เราจะลงจะเป็น story ที่ยี่สิบสองหรือใครจะลง story อะไรอื่นๆก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เลยนะ ถ้าคิดว่าตัวเองไหวก็ลงเลยนะครับแต่ผมแบบ ไม่รู้อะรู้สึกแบบขี้เกียจแล้วอะอืมใช่ขี้เกียจก็เอาอันนี้แหละอืมน่าจะชิลสุดแล้วแหละไป โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้าสู่ story แล้วนะครับกดเป็นแบบ อี เอ็กซ์ ไปเลยแล้วก็วางทางด้านของ เจ เอฟ ซี โอ ไปเลย ใครที่มีเซตคล้ายๆผมเนี่ยก็เอามาเล่นได้เลยนะ จะเล่นชิวๆมากเลยนะครับผมนะ ไม่มีไอเซนก็ได้ ไม่มีคิริโตะก็ได้ครับ มีแค่คูลเลอร์ก็ชิวแล้วนะบอกตรง แต่ถ้าใครไม่มีตัวเจ็ดดาวเลยก็ไปหาดูคลิปใน YouTube แล้วกันนะครับผมนะ มันมีคลิปที่เขาสอนลงแบบ อี เอ็กซ์ อยู่แหละ มันลงง่ายๆนะครับผมนะ แต่ผมชอบความสะดวกสบายก็เลยจะเอามาแบบจัด damage แบบ จัดหนักจัดเต็มเลยโอเค ก็กดคูณสามไปนะครับ ซึ่งผมจะกดคูณสามตลอดเลยนะ อ่า เพราะว่า damage ของผมเนี่ยมันพออยู่แล้วนะครับผมนะ อ่า เพราะว่าผมเอา damage แบบ อืม เต็มที่อ่ะ อืม ใช่ นี่แหละ ข้อดีอีกหนึ่งข้อนะครับผมนะ โอเค ก็ขั้นแรกครับผมนะ ก็วาง เจ ฟ ซี โอ แล้วก็อัพตังไปเลยครับผม รออัพตังครับผม แล้วก็วางตัวไปเลย โอเค ประมาณนี้แล้วกัน อ่า เล่นไปเลย เล่นยังไงก็ผ่านครับ บอกตรง ใครมีตัวคล้ายๆกับผมเนี่ย คือชิวๆครับผม โอเค วางไปเลย เอ้ย ใช่ แล้วก็ต้องขอบอกเอาไว้หนึ่งอย่างเลยนะครับว่า เอ่อ story อ่า ใครที่ลง story ยี่สิบสองแบบ อี เอ็กซ์ เนี่ย ใครที่เลเวลเยอะๆเนี่ย จะลงประมาณ สองถึงสาม รอบถึงจะได้หนึ่งเลเวลนะครับผมนะ อ่า แต่ก่อนเนี่ยผมลงประมาณสองรอบ ตอนเลเวลสองร้อยกว่าๆเนี่ยผมลงสองรอบ ตอนนี้เลเวลผมเยอะแล้ว อืม ลงประมาณสองรอบเกือบสามรอบนะครับผมนะ ก็ ถึงจะได้มาหนึ่งเลเวล ถามว่าคุ้มไหม คำตอบเลยคือคุ้มครับผม ใช่คุ้ม แต่เหมาะสำหรับคนขี้เกียจแบบผมไหม คำตอบเลยคือไม่ คำตอบเลยคือไม่ ผม ผมจะใช้วิธีการ เอ เอฟ เค เอาซะมากกว่านะครับผมนะ อืม ใช่ แต่ผมจะ เอ เอฟ เค เฉพาะตอนนอนนั่นแหละ เออ ปั๊บ ปั๊บ โอเค วางไป โอเค เว็บเจ็ดอัพตัว ปั๊บ เนี่ย แค่เนี้ย ไม่มีอะไรละ ที่เหลือได้แค่นี้แล้ว โอเค วาง damage ช่วยไปครับผม วางไป ปั๊บ ปั๊บ ประมาณนี้ ที่เหลือผมก็แค่ยืน เอ เอฟ เค ฟาร์มตังยาวๆครับผม จนกว่าผมจะพอใจ เออ ไป โอเคผมนะ ตอนนี้ก็โอเค wave ที่สิบสองแล้วผมก็จะฟาร์มตังเป็น wave สุดท้ายแล้วครับ ตังที่เหลือครับผมก็เริ่มอัพเลยครับผม อัพไปเลยครับผม ผมจะอัพ cooler ไปก่อนนะครับ โอเค อัพ cooler ไปก่อน โอเค แล้วก็ไป ตัวต่อไป กล่องคิริโตะครับ บอกแล้วผมเอา damage แบบจัดหนักจัดเต็ม โอเค อัพไป อัพไป เรียบร้อย ชิวๆครับผม ที่เหลือก็ cooler เล่นๆไปครับผม ไม่มีอะไรทำละ อืม โอเคครับไป เออใช่พูดถึงคิริโตะเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงเลยเลยว่า คิริโตะเป็นตัวที่จำเป็นที่สุดสำหรับ ไอ ดี แล้วแหละในทุยต้องมีอ่ะใน ไอ ดี อ่ะพูดตรงๆต้องมีตัวที่ตัวที่ต้องมีใน ไอ ดี มีตัวอะไรบ้างมีคูลเลอร์มีไอเซนมีกัตมีคิริโตะประมาณนี้นะสำหรับผมนะเออมีมีประมาณเนี้ยสำหรับผมผมจะว่าโอ้โหสุดๆแล้วนะ คิริโตะลง raid ลง story ก็โอเค โอ พี ไปหมดเลยนะ อืมดูดิ เนี่ยนะดูดิเนี่ย damage สิบเจ็ดล้านตีเป็น full เอ โอ อี อ่ะคิดเอาเองแล้วกัน คือมันมันโกงมัน โอ พี อ่ะเออไอเซนนี่ก็ย้อนย้อนมอนได้ย้อนบอสได้เออใช่อ่ะใช้ตังค์อัพนิดเดียวเท่าไหร่นะ เนี่ยแค่นี้ก็ย้อนได้แล้วนะเนี่ยเห็นไหมย้อนได้ละย้อนได้ละ อืมชิวๆเลยอ่ะ บอกตรงโคตรชิวอ่ะใครมีตัวแบบแบบเหมือนผมนี่คือชิวเออใช่อีกหนึ่งตัวทันจิโร่นี่ทันจิโร่ เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ buff ตังยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะแต่ถ้าใครมีเทพเงาเนี่ยก็ใช้เป็นเทพเงาก็ได้นะครับผมนะแต่ผมไม่มีอ่ะ อืมใช่ใครมีไข่ก็เอามาขายผมได้ไข่ร้อยนะใช่แต่ขอราคาไปสร้างบ้านแล้วกันเพราะว่าไข่ร้อยราคามันไม่ได้สูงเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับผมนะที่เขาขายกันแบบเป็นพันเลยนะครับผมนะทุกวันนี้ความต้องการของมันค่อนข้างลดน้อยถอยลงนะครับผมนะ แต่ก็ยังขายได้ราคาแพงอยู่ดีอ่ะก็หกเจ็ดร้อยได้โอเค จบแล้วโอเคเข้าสู่ล็อบบี้กันเลย let's go โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้าสู่ล็อบบี้ไปที่เรียบร้อยก็ดูรอ อี พี ของผมว่าผมก็คือแบบ ลงหนึ่งตานี่มันได้เยอะมากๆเลยนะเออ สำหรับ story ที่ยี่สิบสองแบบ อี เอ็กซ์ แต่ถ้าใครจะลงยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ถ้าคิดว่าไหวก็เชิญเลยครับผมแต่ผม ขี้เกียจก็จะเอาประมาณนี้นะเอาที่สะดวกสบายเรานะครับผมนะอย่าไปฝืนโชคชะตาอะไรเยอะเลย เพราะว่ามันมีวิธีที่แบบสะดวกสบายมากกว่านี้คือ เอ เอฟ เค แหละแต่คลิปนี้ไม่ได้สอนเดี๋ยวมาสอนคลิปหน้าแล้วกันอ่าเดี๋ยวคลิปหน้าผมค่อยมาสอนนะ โอเคมาเข้าสู่โลกหนึ่งเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะโอเค ไปขอพรกับทางด้านของเอเลนเยเกอร์ของเราเลยดีกว่าซึ่งก็ต้องบอกกันตามตรงเลยนะว่าอ่าพูดว่ายังไงอะ เมื่อคืนนั้นผมเพิ่งขอพรไปแล้วก็เลเวลผมเนี่ยลดลงมาเหลือเท่าไหร่นะห้าสิบสามหรือเปล่าหรือเท่าไหร่นี่แหละอันนี้จำไม่ได้แล้วก็ผมก็เลย เอ เอฟ เค คือ เอ เอฟ เค แบบประมาณ เกือบสิบสองชั่วโมงแล้วมั้งไม่ถึงหรอกประมาณสองทุ่มจนถึงหกโมงอ่ะกี่ชั่วโมงไม่รู้ได้เลเวลมาค่อนข้างที่จะเยอะสามสิบเลยเหรอมั้ง ไม่รู้อ่ะได้มาเท่าไหร่แต่เยอะมากๆครับผมจะเรียกว่าคุ้มค่านะ การ เอ เอฟ เค นี่คุ้มครับผมคุ้มสะดวกสบายคุ้มใครใครรู้วิธี เอ เอฟ เค ดีๆก็ชีวิตก็จะดีแบบนี้แหละ เดี๋ยวคลิปหน้ามาสอนแล้วกันโอเคไปเดี๋ยวเราไปขอพรกันเลยดีกว่านะครับผมนะซึ่ง การขอพรเนี่ยโอเคขออนุญาตบอกการขอพรเลยกันการขอพรนะครับข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ยขอได้แค่อย่างละครั้งนะครับก็จะเป็นทางด้านของออฟระยะก็เป็นทางด้านของความร่ำรวยก็จะได้เป็นเพชรหนึ่งหมื่นได้เป็นโกหนึ่งหมื่นแล้วก็จะได้เป็นทางด้านของเอ่อ Stardust อีกห้าร้อยนะครับผมนะแล้วก็ส่วน power ตรงนี้ครับก็จะเป็นทางด้านของตัวละครก็จะมีทางด้านของคีระนะครับผมนะคีระร่างใหม่แล้วก็จะเป็นทางด้านของทรังแล้วก็จะเป็นทางด้านของโจทาโร่ที่ผมให้ดูตอนต้นคลิปไปแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผมนะก็จะเป็นทางด้านของโทนี่สตาร์นั่นเองได้มาแล้วครับผม นี่ได้มาแล้วโทนี่สตาร์คแล้วมันไม่ผมแล้วมันไม่ให้ผมแคปรูปด้วยนะ ไอ้ส้นตีน โอเคมา รอสักครู่โอเคมา โอเคมาซึ่งพอเราขอพรไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเลเวลเราก็จะหายแล้วก็ลดลงมานะครับผมนะนี่แต่นี่เลเวลของผมเหลืออยู่เท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบแปดอ่าเหลือห้าสิบแปดแล้วใครมันส่งเสร็จอะไรมาเนี่ย รักสัตว์ก็มีน้อง อะไรเนี่ย มาบ้างรักสัตว์ เอาบ้างรักสัตว์ไปไกล กดเข้าจากกิบ นี่เลเวลเราก็จะลดลงมาแล้วก็ ถ้าใครที่ขอพรครบทั้งหมดแล้วจะไม่สามารถคลิกที่เอเลนได้ใช่ปะ อ่าน่าจะใช่ไม่สามารถคลิกที่เอเลนได้แล้วนะครับผมนะโอเค ซึ่งเลเวลผมก็หายไปซึ่งก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับผมนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของทางด้านของโทนี่สตาร์คของเราดีกว่า โทนี่สตาร์คนี่อยู่นี่นั่นเองเดี๋ยวขออนุญาตหาโอเค ถอดไปนี่ โทนี่สตาร์คนั่นเองมีเอฟเฟกต์ไหม ไม่มีนะครับโอเคขออนุญาตถอดเอฟเฟกต์ทิ้งทั้งหมดเลยนี่ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของโทนี่สตาร์คนะครับผมนะตัวที่ขอพรขั้นสุดท้ายนั่นเองโอเคนี่ก็ได้เป็นตัวละครที่ทุกคนแบบ อดทนกัดฟันฟาร์มเลเวลจนสามารถขอพรมันได้นะครับผมนะซึ่ง ถามว่า โอ พี ไหม ตามนี้ครับผมอือฮึ ตามนี้นะ อืมสำหรับผมผมมองว่า ก็ มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียนะก็ตามนั้นซึ่งมันไม่ใช่ประเด็นหลักของคลิปในวันนี้ซึ่งประเด็นหลักก็คือโอเคขอมาสรุปใจความสำคัญในการฟาร์มเลเวลกันเลยดีกว่านะครับผมนะอย่างแรกเลยต้องฟาร์มในวันที่ มี อี เอ็กซ์ พี คูณสองถ้าไม่มีผมแนะนำไปฟาร์ม Infinite Farm ตัว อี เอ็กซ์ พี อันนี้น่าจะคุ้มกว่านะถ้าใครจะฟาร์มนะครับผมนะโอเค และที่สำคัญ มีสองวิธีนั่นคือลงลง story แบบ อี เอ็กซ์ โลกสองด่านไหนก็ได้แล้วแต่เราตามใจเรานะครับผมนะกับการ เอ เอฟ เค ซึ่งคลิปนี้ไม่ได้สอนนะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการฟาร์มเลเวลซึ่ง ผมแนะนำวิธีการแบบเอ่อ ถ้าใครเน้นประสิทธิภาพผมแนะนำเป็นการ เอ เอฟ เค แต่ถ้าแต่ถ้าใครเน้นคุณภาพผมแนะนำ เป็นลงเองนะครับผมนะลงเองนั่นจะได้เลเวลที่ ที่รวดเร็วนะครับผมนะไม่ใช่รวดเร็วดิ มันมันเร็วกว่ามันได้เยอะกว่าประมาณนะได้เยอะกว่านะครับแต่ว่าการ เอ เอฟ เค เนี่ยจะสะดวกสบายนะครับผมนะจะสะดวกสบายนะครับได้เรื่อยๆประมาณนั้นนั่นเอง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันไม่รู้ว่าทุกคนจะเข้าใจมากน้อยแค่ไหนก็ ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผมนะไปละ